การประปาส่วนภูมิภาคสาขายโสธร ตั้งอยู่เลขที่ 41 ถนนเทศบาล 1 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีพื้นที่ให้บริการ 38.26 ตารางกิโลเมตร ผู้ใช้น้ำรวม 13,491 ราย บริหารงานโดยนางสาวพันบินราศีผู้จัดการ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก และเกิดความประทับใจ โดยยึดหลักการให้บริการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก การประปาส่วนภูมิภาคสาขายโสธร มีการออกแบบการให้บริการตามเกณฑ์ GECC อย่างครบถ้วน ดังนี้ มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ให้และผู้รับบริการ โดยมีการติดป้ายและแถบสีในจุดอันตรายที่ชัดเจน ให้บริการโดยไม่หยุดพักกลางวัน ได้ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีจุดแรกรับ ช่วยอำนวยความสะดวกในการรับบริการ มีระบบบัตรคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม จัดลำดับขั้นตอนการให้บริการที่สะดวก ได้กำหนดผู้รับผิดชอบหมายเลขโทรศัพท์ และช่องทางติดต่อที่ชัดเจน มีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการ จัดพื้นที่ในการปฏิบัติงานของพนักงานอย่างเหมาะสม สะดวกต่อการเอื้อมจับ พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างเพียงพอ ที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย ไม่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติและการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับความต้องการ อาทิ เก้าอี้นั่งรอ มุมกาแฟ น้ำดื่มฟรี จุดบริการชาร์จแบตโทรศัพท์ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีจุดบริการสำหรับผู้สูบบุหรี่ นอกจากนั้นเรายังได้คำนึงถึงความร่มรื่น และความสวยงามในพื้นที่ จึงได้จัดให้มีพื้นที่สีเขียวไว้ในบริเวณอาคารสำนักงานอีกด้วย การประปาส่วนภูมิภาคสาขายโสธร ออกแบบอาคารสถานที่ให้มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ รวมถึงรองรับการให้บริการผู้พิการหรือบุคคลพิเศษ เราได้สำรวจความต้องการ ความคาดหวัง ปัญหาของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐานตามหลักสถิติ ในรูปแบบที่ดำเนินการเอง และหน่วยงานภายนอกทำการสำรวจ นำข้อมูลที่ได้มาจัดทำแผนปรับปรุงการให้บริการ ติดตามผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นำมาปรับปรุงพื้นที่ให้บริการ ปรับปรุงจุดพักคอยผู้พิการ เพื่อให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ได้วิเคราะห์สาเหตุพื้นที่น้ำไหลอ่อน ปรับโซนการจ่ายน้ำ เพิ่มแรงดัน เพื่อให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอย่างยั่งยืน มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ โดยส่งหนังสือแจ้งเตือน ติดตามทางโทรศัพท์ และช่องทางออนไลน์ Line Official @PWA Thailand และแอปพลิเคชัน PWA Plus Life SMS แจ้งเตือนครบกำหนดชำระ แจ้งเตือนก่อนตัดมิเตอร์ มีระบบติดตามข้อร้องเรียนในระบบ Smart 1662 เราให้ความสำคัญกับข้อร้องเรียนทุกช่องทาง โดยเจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ไขจนส่งผลให้ข้อร้องเรียนจากลูกค้า ปี 2566 จำนวน 2,146 เรื่อง ได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติ คิดเป็นร้อยละ 100 หากพบว่าข้อร้องเรียนใดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เราได้ร่วมกันหาแนวทางแก้ไข และถอดบทเรียน จนสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและข้อร้องเรียนได้อย่างยั่งยืน มีการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ค้นหาปัญหาอุปสรรค ทบทวนแนวทางการปฏิบัติงาน ออกแบบนวัตกรรมและนำมาใช้ในกระบวนการปฏิบัติงาน ระบบผลิตน้ำประปา ผ่านแอปพลิเคชันมือถือ ช่วยลดขั้นตอน ลดค่าพลังงาน ลดกำลังคน ลดค่าใช้จ่าย เพื่อให้สอดคล้องกับโครงการ Reprocess for Save ของกปภ.และนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ด้วยการประปาส่วนภูมิภาค เป็นผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภค ที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของประชาชน จึงมีการจัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ แผนการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาสัมพันธ์เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทบทวนซักซ้อมแผนเป็นประจำทุกปี สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้า เรามีการ